ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ลั่นกลองโหมโรงชวนแต่งชุดไทยย้อนยุค ร่วมงานมหกรรมของดีเมืองอ่างทอง กาชาดจังหวัดอ่างทอง งานภูมิศิลป์ถิ่นวัฒนธรรม ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักประจำปี 2568 ค่ะ ที่บริเวณลานองค์พระพุทธไสยาสน์วัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง นายทัศนัยสุธาพจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ แต่งชุดไทยไปเที่ยวงานมหกรรมของดีเมืองอ่างทอง งานกาชาดงานภูมิศิลป์ถิ่นวัฒนธรรม ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักประจำปี 2568 โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าในปี 2568 จังหวัดอ่างทองมุ่งมั่นจะยกระดับการจัดงานมหกรรมของดีเมืองอ่างทอง งานกาชาดจังหวัดอ่างทอง และงานภูมิศิลป์ถิ่นวัฒนธรรม ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักให้โดดเด่นยิ่งขึ้น สะท้อนอัตลักษณ์และความงดงามของจังหวัดอ่างทอง สู่สายตาคนทั้งประเทศค่ะ วันนี้จึงได้เชิญชวนทุกภาคส่วนทั้งหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชาวจังหวัดอ่างทอง แต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุคเป็นแบบอย่าง และมาร่วมบันทึกภาพเพื่อประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ชาวอ่างทอง ร่วมกันแต่งชุดไทยมาร่วมงานให้มากที่สุดค่ะ สำหรับงานมหกรรมของดีเมืองอ่างทอง งานกาชาดจังหวัดอ่างทองปี 2568 งานภูมิศิลป์ถิ่นวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักประจำปี 2568 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายนค่ะ ณ วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์เมืองพระใหญ่ของจังหวัดอ่างทองค่ะ มีการประดับประดาชุดไฟจากทีมงานระดับประเทศ สร้างบรรยากาศความสวยงาม เหมาะกับการแต่งชุดไทยย้อนยุคมาร่วมถ่ายภาพ และเดินท่องเที่ยวชมงานในทุกค่ำคืนค่ะ